ท่านเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รัก สำหรับวันนี้ก็มาคุยกัน ถึงเรื่องเถรใบลานเปล่า กับเถรไม่มีใบลาน เรื่องก่อนนี้เฉพาะเถรใบลานเปล่าอย่างเดียว แต่ก็บังเอิญไปพบเถรไม่มีใบลานเข้า จึงเป็นพระอรหันต์ได้ แต่สำหรับวันนี้เถรใบลานใบลานเปล่าระยำกว่าองค์ก่อนมากองค์ก่อนท่านดี มีความรู้สึกตัวว่าตัวเลว พยายามฝึกฝนตนจนได้เป็นพระอรหันต์ละมานะทิฏฐิได้ แต่ว่าเถรใบลานเปล่ารุ่นนี้ ไปเจอเถรไม่มีใบลานที่ดีกว่ากลับนินทาเทวดา นี่ความจริงนักบวชที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า ยอมรับนับถือ ดีไม่ดีก็จะไปเจอเอาเถรเลวๆแบบนี้เข้า ถ้าคบเถรเลวเราก็เลวไปตามเถร ถ้าคบเถรดีเราก็ดีไปตามเถร เถรดีเถรเลวในพระพุทธศาสนานี้มีทั้งสองอย่าง แล้วก็มีทุกสมัยแต่เถรเลวประเภทนี้มีสมัยพระพุทธเจ้า แล้วท่านก็ดูต่อไปว่าเถรสมัยปัจจุบันที่เลวแบบนี้มีไหม เรื่องนี้ก็มีว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสปรารภเรื่องโอ้ยขอโทษ เรื่องอะไรหายไปแล้วสิ เรื่องเถรดีเถรเลวนะ คือพระอุทาน พระองค์นี้ท่านอยู่ในป่า อยู่ในป่าองค์เดียวเดี๋ยวเรื่องท่านโดดหายไปไหนหนังสือโดดแป๊บเนี่ยผมก็ไม่ได้ วิเศษวิโสผมก็ถือตำราเหมือนกัน ถ้าถือตำรายังไม่พอแล้วก็วางตำราบ้างถือตำราบ้างตามเรื่องตามราวของผม ที่ขอโทษ เมื่อกี้หนังสือมันโดดไปจำชื่อไม่ได้เรื่องพระเอกุทานเถระ ท่านเอกุทานเถระนี่พระพุทธเจ้าทรงปรารภแบบนี้ เป็นกล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระขีณาสพองค์หนึ่ง อย่าลืมว่าพระขีณาสพนี่คือพระอรหันต์นะ ที่มีชื่อว่าเอกุทานเถระ หรือตามภาษาบาลีด้วยเอกุทานะเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าณ ตาวตา ธรรมทโรเป็นต้น นี่เป็นเรื่องราวของพระอานนท์ที่ทรงกลับที่ทรงตรัสมา ท่านบอกว่าได้ยินว่าพระเถระองค์นั้น อยู่ในราวป่าแห่งหนึ่ง แต่องค์เดียว ท่านอยู่องค์เดียว อุทานที่ท่านกล่าวช่ำชองมีอุทานเดียว คือหมายความว่าท่านมีบทธรรมของท่านบทเดียว ที่ประจำใจของท่าน ในเวลาเทศจึงเทศอย่างเดียวบทเดียว ในชีวิตของท่านไม่ต้องเทศอะไรท่านอยู่คนเดียวเนี่ยท่านก็เทศ มาถึงวันอุโบสถถึงวันพระก็ตามท่านก็นั่งลุกขึ้นไม่ได้นั่งเทศคนเดียวใครจะฟังหรือไม่ฟังก็เป็นเรื่องของคน แต่ว่าในที่นั้นไม่มีคนจะฟัง ท่านเองท่านก็ไม่ใช่คน ท่านเป็นพระอรหันต์ เพราะคนนี่เขาแปลว่ายุ่งพระอรหันต์ท่านไม่ยุ่ง ไม่กระทบกระทั่งใครแม้แต่วาจา ฉะนั้นพระองค์นี้จึงเป็นพระจัดว่าดีที่สุดในพระพุทธศาสนา ที่ผมว่าดีที่สุดพระองค์อื่นไม่ดีหรือ ก็ตอบว่าถ้ามีดีเท่ากันถือว่าดีที่สุดคือที่สุดในพุทธศาสนาคือความเป็นพระอรหันต์ องค์ไหนเป็นพระอรหันต์องค์นั้นดีที่สุด องค์ไหนเป็นพระอนาคามีดีรองลงมา องค์ไหนเป็นพระสกิทาคามีก็มีดีรองลงมา องค์ไหนเป็นพระโสดาบันถือมีดีเบื้องต้น ถ้าบุคคลเราที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ยังไม่ถึงพระโสดาบัน ยังถือว่าดีจริงๆไม่ได้ ก็ดีมั่งชั่วมั่งชั่วมั่งดีมั่ง ดีไม่ดีก็ชั่วมากดีมั่ง เห็นจะพอมีนะ มีคนที่เขาดีเขาเขานำชื่อว่าเป็นวงวานของพระพุทธเจ้า นี่ผู้คุมผ้ากาสาวพัสนะมีข่าวสู้ซ่ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบห้า เขาบอกว่าผมเนี่ยมีเมีย มีเมียเป็นสิบสิบลูกศิษย์ลูกหาที่มาฝึกกรรมฐานพวกเอาเป็นเมียหมด นี่เขาชื่อของเขานะชื่อเขาเป็นวงวานพระพุทธเจ้าเลย แต่เนื้อแท้จริงๆวงวานพระพุทธเจ้าไม่พูดอย่างนี้ อันนี้ผมถือว่าเป็นวงวานของพระเทวทัตเอ๊ะ แต่ว่าเทวทัตท่านพูดอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบอาจจะเลยไปกว่านั้นนะ พระวาจาที่พระ เอกุทานท่านตรัสท่านตาปรารภของท่านถึงวันท่านก็เทศท่านี้ผมจะเทศผมจะพูดให้ฟัง ท่านบอกว่าความโศกทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มีจิตมั่นคง และก็ไม่ประมาทเป็นมุนี ศึกษาในทางแห่งมโนปฏิบัติ เป็นผู้คงที่ระงับแล้วมีสติทุกเมื่อ นี่ท่านเทศได้เท่านี้ความจริงพระอรหันต์ท่านเทศได้มากกว่านี้แต่อันนี้จำใจ มันติดอกจิตใจของท่าน ความหมายก็มีความว่าความโศกทั้งหลายย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มีจิตมั่นคง มีจิตมั่นคงในเบื้องแรกก็ว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายเอาแค่เบื้องต้นนะ เรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์แน่นอน เรามีศีลบริสุทธิ์เรามีพระนิพพานเป็นที่ไป นี่เบื้องต้น อันดับที่สอง เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องตาย <coughs> ชีวิตนี้ไม่ทรงตัว เรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์ เรามีความมั่นคงในศีลมีพระนิพพานเป็นที่ไป พยายามกำจัดโลภะความโลภคือบรรเทาให้คลายตัวลงไปมากด้วยจาคานุสติกรรมฐาน พยายามกำจัด <coughs> ราคะคือความรักในระหว่างเพศคือของสวยงาม ด้วยกายคตานุสติกับอสุภกรรมฐานสิบอย่าง พยายามบรรเทาความโกรธด้วยพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว และก็บรรเทาความหลงคิดวิคิดว่าคิดว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายของเราก็ดี ของบุคคลอื่นก็ดีของสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ตาม มันเต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกไม่มีการจีรังยั่งยืนไม่มีการทรงตัว คลายความติดติดในมัน และก็ตัดความต้องการในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกต้องการพระนิพพานอย่างเดียว นี่ความมั่นคงต่อไปอีกใกล้ถึงที่สุดก็คือตัดกามฉันทะ คือความพอใจในความสวยสดงดงามทุกอย่าง จะไม่เกิดความรู้สึกในจิต ด้วยกายคตานุสติเก้าสุปกรรมฐานบวกสักกายทิฏฐิ เห็นว่ามันไม่ดีมันเน่ามันเปื่อยมันพัง ถ้าภาวะทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ต้องการมันเลย เห็นอะไรก็ตามไม่มีการอยากได้ไม่เกิดความรัก แล้วก็ตัดโทสะคือปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ด้วยพรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่บวกกายคตานุสติ ขึ้นชื่อว่าความโกรธความไม่พอใจไม่ได้เป็นคุณมันเป็นแต่โทษ เป็นไฟเผาผลาญตามล้างผลาญจิตใจให้มีอารมณ์วุ่นวายและมีความเป็นทุกข์ หาความสุขไม่ได้โยนทิ้งไปเลย หมด ความรักในระหว่างเพศความสวยสดงดงามไม่มี เรื่องเกียรติเหมือนกับสุนัขเน่าที่เราต้องแบก เห็นความไม่พอใจมันไฟขึ้นมาฉมสมใจเป็นเหตุให้เราร้อน หลังจากนั้นความดีถึงที่สุด ตัดรูปราคะและอรูปราคะไม่หลงในรูป ในรูปฌานและอรูปฌาน ตัดมานะความถือตัวถือตน ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านความวุ่นวายต้องการนิพพานจุดเดียว และตัดอวิชชาความโง่ ที่เห็นว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกน่าอยู่ มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นที่เป็นที่พอใจของเราตัดทิ้งไป อารมณ์ใจทรงอารมณ์อันดับเดียวคือพระนิพพาน ใจสบายมีความสุขไม่มีอารมณ์กระทบใจ ร่างกายมันจะเป็นยังไงเป็นเรื่องของร่างกาย ใจไม่ติดในร่างกายเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกระทบกระทั่งเข้ามาเป็นธรรมดาของการเกิดในโลก ที่เราต้องมาเกิดกระทบกระทั่งแบบนี้เพราะเราเลว เราหลงในกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม นี่ผมก็ขยายความไปมากนิด มีความมั่นคงตามนี้แล้วก็ไม่ประมาทไม่ยอมให้ความชั่วต่างๆกลับเข้ามาอีก เป็นมุนีคือผู้รู้รู้ในด้านดีทางเดียว จับมุนีเป็นผู้รู้ ไอ้คำว่ารู้นี่หมายความรู้ดี รู้ไม่ดีอันนั้นที่ไม่ดีโยนทิ้งไปเก็บไว้แต่ความดี เหมือนเกลือรักษาความเค็ม ศึกษาในมโนในทางแห่งมโนปฏิบัติ คือว่าทำจิตใจผ่องใสจากกิเลสไม่ยอมกิเลสนิดหนึ่งเข้ามาติดใจ เป็นผู้คงที่คือไม่เสื่อมลงระงับแล้วเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ ความรู้สึกสติสมบูรณ์แบบทุกอย่าง ปรากฏว่าถึงวันอุโบสถท่านเป่าร้องการฟังธรรมเอง โอ้นี่เวลานี้ใครจะฟังธรรมก็เชิญนะฉันจะเทศละ แล้วก็กล่าวคาถานี้ว่าความโศกทั้งหลาย ย่อมไม่มีกับบุคคลผู้มีจิตมั่นคง ไม่ประมาทเป็นมุนีศึกษาในทางแห่งมโนปฏิบัติ เป็นผู้คงที่ระงับแล้วมีสติสมบูรณ์ พอกล่าวจบบรรดาเทวดาทั้งหลาย ที่ประชุมกันอยู่สาธุ เสียงก้องไปทั้งป่าเหมือนกับแผ่นดินจะทรุดอย่างเงี้ยทุกวัน ท่านอยู่คนเดียวท่านเทศคนเดียวเทศบทเดียวเท่านี้ในชีวิตของท่าน ท่านบอกว่าขั้นมามาเวลาวันหนึ่งวันอุโบสถวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถ ก็มีพระผู้ทรงพระไตรปิฎกสองรูป เนี่ยเถรใบลานเปล่า ทรงแต่เฉพาะพระไตรปิฎกนะหมายความรู้มากเรียนมาก แล้วก็มีบริวาร องค์ละห้าร้อยองค์ ไปสู่สำนักของท่านบริวารมากนี่ คนสอบได้นักธรรมเอกเป็นปริญญาเก้าเป็นปริญญาใหม่มีความรู้เยอะแยะ ญาติโยมเทิดทูนว่าเป็นท่านเป็นคนดี มีความรู้มาก ผมเองผมก็เทิดทูนเหมือนกัน แต่ผมเทิดทูนในความดีที่ท่านมีวิริยะสาหะเรียนได้ดี แต่ก็ไม่เทิดทูนในฐานะที่ท่านยังมีกิเลส ส่วนไหนดีเรายอมรับนับถือ ส่วนไหนเชื่อชั่วตอนนั้นเราไม่คบ เราคบตอนที่ท่านดีก็ใช้งานได้ประโยชน์ ท่านอุทานท่านก็กล่าวบอกว่า นี่พระคุณเจ้าทั้งหลายมาที่นี่ก็ดีผมชื่นใจมาก เป็นอนุว่าเป็นทำความดีแล้ววันนี้ พวกกระผม อยากฟังธรรมในสำนักของท่าน ท่านบอกว่าพวกกระผมจะฟังธรรมในสำนักของท่านท่านเถรใบลานเปล่านะ แต่ว่าถ้าไม่เรียกเถรใบลานเปล่าเนี่ยผมเรียกตามพระพุทธเจ้าท่านเรียกไม่ได้ประณาม บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ก็ถามว่าท่านผู้มีอายุ คือเถรใบลานเปล่าสองเถร ถามว่าท่านผู้มีอายุ ก็คนฟังธรรมที่นี่มีอยู่หรือ ท่านพระเอกอุทานก็บอกว่ามีครับ ในราวป่านี้มีความมาลือลั่น ที่เวลาผมเทศแม่สาธุก็ไม่เมีย จนเหมือนกับป่าจะพัง เหมือนกับแผ่นดินจะทรุด เป็นการสาธุการของบรรดาเทวดาทั้งหลาย เมื่อฟังธรรมจบผมก็เทศได้หน่อยเดียวนิดนิดเดียว ผมไม่มีความรู้อะไรมากเพราะบวชเข้ามาแล้ว ก็มาตั้งใจเรียนคันถธุระ ต้องการวิปัสสนาธุระอย่างเดียวความรู้ไม่กว้างขวาง แต่อย่าลืมนะ ฟังก็ฟังไว้แต่ถ้าเป็นอรหันต์แล้วก็อย่าลืมนะ ขึ้นเชื่อความรู้ไม่กว้างขวางของพระอรหันต์ไม่มี แต่พระอรหันต์ท่านก็ถ่อมตัว ฉะนั้นบรรดาพระทั้งหลายสองสององค์ก็เล่นท่านี้ ท่านบอกว่าเถระผู้ทรงพระไตรปิฎกองค์หนึ่ง เถระที่แปลพระผู้ใหญ่ผมเรียกเถรเฉยๆทำไม เรียกเถระไม่ก็จะถูกต้องควรจะเป็นเถนะ หัวขโมย ขโมยแต่ความดีที่จำแต่ไม่ทำความดี คือบรรดาพระเถรองค์หนึ่ง สวด สวดธรรม คือกล่าวธรรมสวดแบบที่เราสวดเราสวดกันว่าสุนาตุเมพันเตสังโฆยติสังคัสสะปะตะกันลัง หรือว่าอาทาสิเมกาสิมอะไรก็ตามที่อย่างที่สวดมนต์เย็นกันเนี่ย สวดเป็นแบบฉบับเป็นภาษาบาลีเป็นองค์กรคือเป็นตัวบาลี และอีกองค์หนึ่งก็กล่าวธรรม กล่าวธรรมคือเทศอธิบายคำสวดให้เกิดความเข้าใจ เล่ากันเสียคอแห้ง พอสวดจบเทศจบ เสียงเทวดาไม่ได้เสียง จิ้งหรีดก็ไม่เคยร้องสาธุการเงียบฉี่ บรรดาพระธรรมกถึกพระทรงพระไตรปิฎกเถรไม่ได้เปล่าสององค์จึงกล่าวว่า นี่หลวงพี่อุทาน เมื่อกี้ท่านบอกว่าเมื่อเทศจบ เสียงสาธุการจากเทวดาที่ฟังธรรมในไพรสนนี้ ร้องเสียงสาธุการสาธุ กึกก้องไปหมด แต่วันนี้ไม่เห็นมีสักนิด แม้แต่เสียงจิ้งหรีดก็ไม่มี พระเอกอุทานนี่ก็บอกว่าเอ๊ะก็วันอื่นๆมีนี่ครับ ผมเทศหน่อยเดียวผมไม่มีความรู้มาก พอจบ เสียงสาธุลั่น บางทีพระคุณท่านจะเทศนานไปเทวดาจะหลับหมดแล้วมั้ง ท่านสององค์ก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันท่านผู้มีอายุท่านลองเทศสิ ลงเทศดูก่อนกล่าวธรรมที่ท่านกล่าวท่านกล่าวว่ายังไง ท่านก็บอกว่าของผมมีหน่อยเดียวผมไม่มีอะไรมากกับเขาอะ ผมเรียนน้อย คือฟังมาปฏิบัติได้มรรคผลแล้วก็เลิกกัน ท่านก็เทศกล่าวนะโมตัสสะแสดงนมัสการสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ อย่าลืมว่าพระอริยะนี่ท่านไม่ทิ้งนะโม ก็กล่าวคำว่าความโศกทั้งหลาย ย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้มีจิตมั่นคง ไม่ประมาทเป็นมุนี ศึกษาในทางปฏิบัติแห่งมโนปฏิบัติเป็นผู้คงที่ระงับแล้วมีสติทุกเมื่อเท่านี้แหละ เทวดาสาธุการกึกก้อง เต็มเสียงไปป่าเต็มป่าไปหมดกึกสาธุครูนครัน บรรดา พอเสียงดังแบบนั้นแล้วท่านพิท่าน ท่านพระธรรมกถึกคือท่านไปทรงปฏิปิฎก สององค์ จึงยกโทษว่าแม่เทวดาในไพรสนนี้ ให้สาธุการเห็นกันหน้ากันนี่ เห็นกันหน้าพระเอกอุทาน เมื่อภิกษุผู้ทรงพระไตรปิฎกอย่างเรา เป็นหนึ่งในตองอูไขหนอที่จะทรงพระไตรปิฎกอย่างเรา แม้กล่าวอยู่ท่องตั้งเยอะแยะก็ไม่กล่าวคำโมทนาสรรเสริญ นี่อะไร ก็พระแก่องค์เดียวกล่าวคาถาบทเดียวเท่านั้นพากันในสาธุเสียงดังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ไปถึงวิหารแล้วกราบทูลด้วยความนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ฟังดูนะพระพุทธเจ้าท่านจะว่ายังไง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกผู้เรียนมาก หรือว่าพูดมากว่าเป็นผู้ทรงธรรมเห็นไหม จำให้ดีนะ ทวนอีกอันหนึ่งญาติโยมที่จำได้ ว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เรียกผู้เรียนมากหรือว่าพูดมากว่าเป็นผู้ทรงธรรม ส่วนผู้ใดเรียนคาถาแม้คาถาเดียวแล้ว แทงตลอดสัจจะทั้งหลาย คือเป็นพระอรหันต์ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรมดังนี้ จึงทรงตรัสคาถานี้ว่าบุคคล ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรม เพราะเหตุที่พูดมาก ส่วนบุคคลใดฟังธรรมแม้นิดหน่อย ย่อมเห็นธรรมด้วยนามกาย บุคคลใดไม่ประมาทในธรรม บุคคลนั้นแลเป็นผู้ทรงธรรม จำให้ดีนะ ว่ารวมความเวลานี้เราจะเห็น ว่าบุคคลที่พูดมาก พูดไปพูดมาพูดมาพูดไปคำสอนของพระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ ขอต่อนิดนิด ท่านกล่าวว่าในเวลาที่จบพระธรรมเทศนาชนเป็นมากบรรลุอริยมรรคอริยผลมากมาย มีพระโสดาปฏิว่าพระโสดาปฏิผลเป็นต้นเรื่องท่านจบแค่นี้ <coughs> ตอนนี้ผมก็ย้อนอีกนิดหนึ่ง ว่าญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายด้วยเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายด้วย ฟังแล้วก็จงคิดว่าเวลานี้มีไหม คนที่เรียนมากและก็พูดมาก แต่ไม่มีความดีแม้แต่ศีลห้า ทำลายความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการหลอกลวงคือถือผ้ากาสาวพัสเป็นธงชัย เที่ยวไปประกาศ ว่าพระพุทธเจ้าเทศไว้ไม่เป็นเรื่อง พระไตรปิฎกใช้ไม่ได้เขียนขึ้นมาทีหลัง ตายแล้วมีสภาพศูนย์นรกสวรรค์ไม่มีพรหมไม่มีนิพพานไม่มี ในบริการหนึ่ง บางพวกก็ประกาศตัวว่าฉันสำเร็จนั่นเรียนเรียนนี่จบนั่น ฉันเป็นชั้นนั้นฉันเป็นชั้นนี้ไม่เคารพแม้แต่พระวินัย แต่ก็ขอท่านทั้งหลายจงทำความยุติธรรมให้เกิดขึ้น นั่นคืออย่าประณามพระที่มีเรียนมากเสียทุกองค์ ที่ท่านเรียนมากและก็ดีมากก็มีถมไป บางท่าน ที่พระราชาถวายยศถาบรรดาศักดิ์ ถวายเข้ามาท่านก็รับ รับไม่ได้การแสดงมุทุมุทุตาจิต คิดว่าท่านยกย่องก็ยอมรับ แต่ว่าท่านไม่เมาในยศถาบรรดาศักดิ์ วันที่ผมพูดนี่เป็นวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เวลานี้พระที่มียศเป็นสมเด็จ ถึงสมเด็จเลยนะ แต่ว่าท่านไม่เมาในยศมีอยู่ ผมเองก็ยอมไปกราบกราบท่านอยู่เสมอ ถามว่าผมกราบในฐานะเป็นสมเด็จหรือ ก็ขอบอกกันตามความเป็นจริง ถ้าดีแค่ตำแหน่งสมเด็จผมไม่ไหวหรอก เพราะอะไรท่านเมาสมเด็จเนี่ยผมไม่ไหว ถ้าท่านเมาสมเด็จเราเข้าไปไม่ได้ไอ้พระก็จ้อยร่อยอย่างผมเข้าไปไม่ได้ แต่ที่ผมเข้าไปผมบอกท่านแล้วว่าผมไม่ได้มาไหว้สมเด็จ ผมมาไหว้ความดีของท่าน แต่ว่าสมเด็จท่านนั้นนั้นไม่ใช่องค์เดียวนะ เชื่ออะไรบ้างอย่าให้ผมบอกเลย ท่านก็บอกว่าผมไม่ได้มีดีอะไร คนประเภทนี้ที่ผมชอบไหว้ แต่ก็บอกเขามีดีมากแต่ผมไม่ไหวเพราะดีมากเขากล่าวว่าดีมากคือเลวมาก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลใดรู้ตัวว่าเป็นพาล ตถาคตกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นบัณฑิต ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าพาลเนี่ยแปลว่าโง่ หากว่าท่านผู้ใดท่านกล่าวว่าท่านเป็นคนโง่เนี่ย แต่อย่างบรรดาสมเด็จหลายท่านพระราชาคณะหลายท่านนี่ผมไม่ได้เมาไปกับท่านท่านก็ไม่ได้เมานายถามบรรดาศักดิ์ ท่านพวกนี้ท่านไม่ยอมยกตนท่านว่าดีเลย แล้วต่อสู้อุปสรรคมันแหลกลาน จนถูกเขาด่าบ้างถูกเขาว่าบ้างถูกเขากลั่นเขาแกล้งบ้างจีปาถะ ท่านเป็นโรคเดียวกับผมอะ เพราะอะไรไหม เพราะท่านทั้งหลายเหล่านี้ท่านไม่มีสตังค์ติดกระเป๋า ท่านเห็นเงินท่านเห็นเงินของท่านที่เขามาถวายท่านยิ้มแล้ว ไม่ใช่ยิ้มเพราะความร่ำรวย ยิ้มว่าเอาละเงินส่วนนี้ดีแล้วฉันจะทำประโยชน์ในพุทธศาสนาให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมีความสุข อันดับแรกคือสร้างอาคารสถานที่ให้คนนั่งสบายๆเป็นที่ประชุมกันเป็นที่อาศัยบรรดาภิกษุสามเณรอยู่ในความเป็นสุข ถ้าสิ่งนั้นเสร็จยังมีกิจอื่นที่ต้องบำรุงอีกมากมายในเรื่องของศาสนาทำให้บุคคลให้มีความสุข ทางด้านของทางธรรม นี่อย่างนี้ที่ถูกใจผม ผมก็ไปไหว้ท่านท่านจะเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์หรือไม่ผมไม่คำนึง ผมคำนึงเฉพาะความดีของท่านฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงตั้งไว้ในความดี ที่กล่าวมาแล้วของเมื่อกี้นี้ผมไม่ย้อนกลับ เท่านั้นแหละท่านจะพ้นจากอบายภูมิ อย่างเร็วที่สุดเราไปนอนพักแค่สวรรค์ก็ยังดี อย่าทำปากเสียจะทำกายเสียอย่าทำใจเสีย อย่าเพ่นพ่านไปว่าคนนั้นเขาชั่วคนนี้เขาเลวเรามันจะเลวมากกว่าเดิมเอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไปแต่เพียงเท่านี้ขอลาก่อนเวลาหมดแล้ว ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและญาติโยมพุทธบริษัทที่รักทุกท่านสวัสดี